ใครที่สนใจคอยในเกม FC นี่เลยครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม ส่งจริงส่งไวโคตรคุ้ม ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 26 และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับ น้องซุยหมีเล ขอให้โชคดีครับผู้กล้า น้องซุยหมี จัดไป มาว่ะ <laughs> มาว่ะ เอ้ย ซุยหมี เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ของจริงว่ะ ไอ้เหี้ย ตูลาพุทกัสไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคุ้ม ไอ้เหี้ยใครแพงกว่ากันวะ ตูลามน่าจะแพงกว่าวะไอ้เหี้ยแต่ตูลามเก่งมากครับ พุทกัสก็เก่งนะเว้ย ไอ้เหี้ยโหเลือกยากชิบหายเลยวะ เหี้ย เหี้ยแต่ผมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่ปุกกัสแม่งมีฟุตสามครับ ไอ้เหี้ยแต่ ไอ้เหี้ยไงก็ต้อง ไอ้เหี้ยผมว่าตูลามว่ะ จ็อกกี้ทองเลยครับวิ่งแปดแปด ไอ้เหี้ยตูลามครับผมเอาตูลามนะถ้าถามผมอะ แบบไอ้เหี้ยแบบเอาใช้งานจริงๆอะ ผมว่าตูลามเฟี้ยวกว่าครับเหี้ย ตูลาม ปุดกัดไอ้เหี้ยปุดกัดมีโลดิเวทเงินไม่มีปั่นเงินด้วยซ้ำครับปุดปุดกัดไอ้เหี้ยตูลามดีกว่า เหี้ย ตูลามไอ้เหี้ย เคตัวละล้านสามครับไอ้เหี้ยเอ้ยแพ็คดีไอ้สัตว์ ผมมาแล้วครับครูอีฟไอ้เหี้ย ขอให้เรทดีแบบน้องซุยหมีเรครับ จัดไปครูอีฟ ข่วยซัมพอตตา บาเกเลเลและ บาเนื้อ เอื้อ ขอบตามอีโว มาว่ะกาเฟยมูตูเหี้ย เอาหน่อยเว้ยกาเฟยมูตูจัดไป กาเฟยมูตู จัดไป มาว่ะ เชียเลอ สุขาเตสและ บาเรซี เอื้อ อย่างน้อยเลทเยอะครับทำ เอส บี ซี ต่อได้ อย่างน้อยเรทเยอะด้วยบาเลสี่ครับ ทำ เอส บี ซี ต่อได้ครับ จัดไปครับบักเกาเหลาเอาหน่อยเว้ย จัดไป พีแรด ซาบี้และ ซาบี้แต่เติมอลอนโซ อย่าควิก อย่าควิก เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไปด้วยแพ็คของฮีสเมะเลยแล้วกัน จัดไปครับขอเดือดเดือดฮีสเมะ โดอ้วนดินโยเปเล่ มาดิ ปวดดี ปิโกและ เอเชียเรือ คือผัดจากน้องสุหมีเลไปนี่คือแตกทุกซองครับ win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี้ win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี้ ขอ แปดหมื่นพอครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า